ขยะเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ ความหวังในการแก้ไขปัญหาขยะในระยะยาวของจังหวัดพังงา ก็คือการตั้งโรงไฟฟ้าขยะมูลฝอยของชุมชนค่ะ เรื่องนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการ ขณะที่คนในพื้นที่เองก็เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าการเกิดขึ้นของโครงการนี้มันก็ไม่ง่ายค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ที่ดินนับร้อยไร่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 3 ทุ่งมะพร้าว ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา เป็นพื้นที่ที่ถูกระบุว่าเหมาะสม และพร้อมสำหรับการก่อสร้างโรงงานขยะไฟฟ้ามูลฝอยจังหวัดพังงา ซึ่งมีเทศบาลตำบลลำแก่นเป็นผู้เสนอโครงการ บริเวณนี้เป็นจุดเดียวตามผังเมืองจังหวัดพังงาค่ะ ที่กำหนดให้เป็นพื้นที่สีม่วง หรือว่าที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้า ตั้งอยู่ห่างจากชุมชน ถนนสัญจร รวมถึงแหล่งน้ำตามข้อกำหนดก่อสร้างโรงงาน นายกเทศมนตรีตำบลลำแก่นบอกว่าโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชน เพื่อเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลลำแก่น จะช่วยแก้ปัญหาขยะในระยะยาว ทั้งยังเป็นความหวังของชาวจังหวัดพังงารวมถึงคนในพื้นที่ ซึ่งทั้งหมดต่างเห็นชอบและก็ยินยอม หากจะเกิดโครงการไฟฟ้าขยะเกิดขึ้น
ในชาวบ้านรัศมี 3 กิโลเมตร จากจุดตรงพื้นที่สีม่วงตรงนี้นะคะ ค่ะก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยนะคะ ชาวบ้านก็เห็นด้วย ประมาณ 97% เลยอะค่ะ ในการที่จะให้มีโรงงาน กำจัดขยะไฟฟ้าที่นี่ค่ะ
ค่ะยังมีเปอร์เซ็นต์อีกนิดหน่อยที่อาจจะยังไม่เห็นด้วยเขากังวลในเรื่องไหนอะคะ
ค่ะก็เขาก็คงแบบไม่ได้เห็นภาพชัดเจนมากกว่า แล้วก็คำว่าโรงงานอย่างเงี้ยเขาก็กลัวผลกระทบอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ความคืบหน้าของโครงการนี้ในระดับพื้นที่หรือเทศบาลตำบลลำแก่นได้ดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ พร้อมกับส่งต่อไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้วค่ะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการกลั่นกรอง จากนั้นจะเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นชอบต่อไป
ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองของกรมส่งเสริมก็มี อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งทางจังหวัดพังงาก็นัดประชุม แล้วก็ได้จัดทำเอกสารข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อจะส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองแล้วนะครับ เมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นการลงนาม ก็เหลือขั้นตอนอีกไม่เยอะนะครับ แต่ก็ต้องถือว่าต้องผลักดันอย่างที่สุดนะครับ เพราะว่าจังหวัดพังงาเราเนี่ยเป็นจังหวัด เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีปริมาณขยะที่ตกค้างสะสมอยู่เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ซึ่งตัวโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นตัวความหวังของจังหวัดพังงาและก็อปท.ในเขตจังหวัดพังงาทุกที่ครับ
สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าขยะมูลฝอยชุมชนใช้งบประมาณกว่า 1,300 ล้านบาทค่ะ เป็นการใช้เทคโนโลยีเตาเผาแบบตะกรับ หม้อไอน้ำ และกังหันไอน้ำ ผลิตไฟฟ้าได้ 6 เมกะวัตต์ ต้องใช้ขยะ 210-360 ตันต่อวัน ซึ่งจะรองรับปริมาณขยะของอบท.ทั้ง 47 แห่งของจังหวัดพังงาได้